หลังจากที่จูบิโลอิวาตะนั้นมีการแข่งขันที่เจอกับ นากาโนปาเซโลแล้วชนะการยิงจุดโทษไป4-2 หลังจากนั้นแล้วก็มีการอุ่นเครื่องกับทีมสำรองนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของฟุตบอลเจลีกซึ่งการอุ่นเครื่องนั้นอุ่นเครื่องกับเวนเฟเรสโกฟุซึ่งปรเมศอาจวิไลนั้นไม่มีชื่อในเกมปกติก็มีชื่อเป็นตัวจริงในเกมที่อุ่นเครื่องและผลก็คือว่าจูบิโลอิวาตะชนะไป4-1เพื่อนๆปรเมศอาจวิไลยิงทั้ง4ลูกเลยนะครับแล้วก็จูบิโลทำเข้าประตู1ลูกแต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดนิดหนึ่งตรงที่ทางสื่อของจูบิโลอิวาตะเนี่ยได้ลงว่าปรเมศอาจวิไลยิงประตูได้1ลูกสื่อของไทยก็เลยเอาไปเสนอว่าปรเมศอาจวิไลยิงประตูได้แต่มาตอนหลังนั้นทางจูบิโลอิวาตะมาแก้ข้อความใหม่ว่าได้ลงผิดไปไม่ใช่ปรเมศอาจวิไลยิงประตูก็เลยกลายเป็นไม่ใช่ปรเมศอาจวิไลยิงประตูถ้าใครได้ดูว่าปรเมศอาจวิไลยิงประตูนั้นเขาแก้ข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับว่ายังไม่ได้ยิงประตูปรเมศนั้นยิงได้1ลูกเกมที่อุ่นเครื่องตอนปรีซีซั่นเท่านั้นเพราะฉะนั้นมาดูกันต่อไปว่าจะมีโอกาสหรือไม่ถ้าถามแอดมินแอดมินบอกว่าน่าจะมีเพราะว่าต่อไปมันจะเข้มข้นกว่านี้แล้วจะมีการแข่งขันถี่ขึ้นปรเมศก็จะมีโอกาสในการลงให้กับจูบิโลอิวาตะนะครับ มาดูน้องของเราบ้างธีรภัทรปรือทองก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วทางคอนซาโดเรซัปโปโรก็ลงทะเบียนนักเตะในฤดูกาลพิเศษนี้เท่ากับว่าคอนซาโดเรซัปโปโรเป็นทีมเดียวที่ได้นักเตะของเราไปถึง4คนตั้งแต่ชนาธิปสงกระสินกวินธรรมสัจจนันท์สุภโชคสารชาติรวมกระทั่งน้องเล็กธีรภัทรปรือทองแน่นอนนะครับธีรภัทรนี้ตั้งใจซ้อมเต็มที่เลย คือมันดีหมดทุกอย่างนะพูดกันง่ายๆสมัยก่อนเนี่ยต้องยอมรับนิดนึงตอนกวินธรรมสัจจนันท์ไปเนี่ยมันมีชนาธิปอยู่ด้วยมีล่ามอยู่ด้วยถือว่าดีสุภโชคสารชาติไปไม่มีใครเลยมีที่ซังอยู่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นล่ามให้แต่พอธีรภัทรปรือทองมาเนี่ยมีทั้งสุภโชคสารชาติเป็นพี่เลี้ยงมีทั้งคุณนฤทธิ์จำปาลีซึ่งเป็นล่ามก็อยู่ด้วยเรียกกันว่าพร้อมทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องอยู่ที่ธีรภัทรปรือทองนี่แหละที่จะปรับตัวปรับสภาพรวมกระทั่งการซ้อมต่างๆให้ได้มีโอกาสมีชื่อติดลงเล่นเอาง่ายๆตอนแรกนี้ก็อาจจะมีชื่อในเกมอุ่นเครื่องก่อนเพื่อจะดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่อยๆไปจะไปทีเดียวนั้นมันน่าจะยากแต่ถือว่าถ้าคอนซาโดเรซัปโปโรลงทะเบียนไว้เนี่ยเท่ากับว่ายังมีโอกาสที่จะได้ลงให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรในฤดูกาลพิเศษนี้คอยติดตามกันต่อไป ในส่วนของสุภโชคสารชาติเกมที่แล้วที่คอนซาโดเรซัปโปโรไปเยือนอิวากิ FC แล้วแพ้ไป0-1ไม่มีชื่อสุภโชคสารชาติก็คงต้องรอนะครับปรับสภาพร่างกายกันนิดนึงแต่ถามว่าบาดเจ็บหรือไม่ไม่ได้บาดเจ็บนะครับตอนนี้สุภโชคสารชาติพร้อมทุกอย่างเพราะว่าได้ลงเกมอุ่นเครื่องกับโออิตะทินิตะเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายเต็มที่แล้วรอแค่ว่าโค้ชจะให้ลงเมื่อไหร่หรือมีชื่อติดทีมเมื่อไหร่นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับว่าโค้ชนั้นอยากจะลองนักเตะต่างๆนักเตะพวกที่เข้ามาใหม่พวกนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างเช่นผู้รักษาประตูกองกลางกองหลังที่เข้ามาใหม่รวมกระทั่งนักเตะเยาวชนต่างๆพวกนี้ ลองทีมลองนักเตะแบบนี้แหละก็รอคิวว่าเมื่อไหร่จะถึงสุภโชคสารชาติมันก็ไม่แน่เหมือนกันเกมหน้าเนี่ยจะต้องไปเยือนโอมิยะอาดิจาทีมเรดบูนี้อาจจะมีสุภโชคสารชาติเป็นตัวสำรองก็ได้แอดมินคิดไว้แบบนี้นะครับต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งเนี่ยในการเล่นของคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเกมรุกแม้แต่สื่อทางญี่ปุ่นเนี่ยยังออกมาวิพากษ์วิจารณ์เลยโดยบอกว่าเกมของเคนตะคาวาอิเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ปัญหาเนี่ยมันคือนักเตะ เมื่อมันคือนักเตะเนี่ยทำให้แอดมินนั้นมาผูกปมตามที่สื่อเขาพูดอย่างเช่นเขาพูดถึงว่าทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นฮารุโตะชิระอิซึ่งก็เล่นประจำอยู่แล้วตรงกลางเป็นอามาดูบากายโยโกซึ่งเป็นกองหน้าซ้ายเนี่ยเป็นทานากะซึ่งซ้ายเนี่ยส่วนมากจะเป็นสุภโชคสารชาติหรือไม่สุภโชคก็จะยืนกลางแต่พอเข้าจริงๆเขาบอกว่าฮารุโตะชิระอิน่ะดีแล้วแต่ทางตรงกลางนั้นอามาดูบากายโยโกฟอร์มออกมาไม่ดีเลยรวมกระทั่งทางซ้ายทานากะ มันก็ออกมาไม่ดีเท่าไหร่ปัญหาที่สื่อบอกว่าก็คือตัวริมเส้นนี่แหละนั่นก็หมายถึงว่าทางซ้ายเนี่ยส่วนมากจะเป็นสุภโชคสารชาติที่จะอยู่ซ้ายแล้วหุบเข้ามากลางแล้วก็ประสานงานกับแบ็กซ้ายแต่ที่ออกมาตอนเล่นกับอิวากิ FC ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็อาจจะมองถึงสุภโชคสารชาติก็ได้ว่าถ้าเกิดมายืนในตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นตำแหน่งของเขาอยู่แล้วเนี่ย มันจะดีขึ้นหรือไม่ถ้าดีขึ้นมาเนี่ยโค้ชเขาก็ต้องจับจ้องต่อไปว่าโอกาสข้างหน้าก็คือนักเตะคนนี้แหละในตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นแค่รอโอกาสเท่านั้นแหละแต่ตอนนี้คอนซาโดเรซัปโปโรผลงานยังไม่ดีเท่าไหร่คิดดูแล้วกันนะครับอิวากิ FC ยิงไป1ประตูเนี่ยแต่ทั้งหมดเขายิงจริงๆ21ครั้งทั้งเกมเลยแต่ท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่าคอนซาโดเรซัปโปโรทั้งเกม ยิงไปแค่4ลูกเท่านั้น ทั้งเกม90กว่านาทีเนี่ยมีโอกาสยิงแค่4ครั้งเท่านั้นในเกมที่เจอกับอิวากิ FC นี่แหละเพราะฉะนั้นปัญหาก็คือในส่วนของเกมรุกซึ่งตัวรุกที่จะไปทำเกมนั้นมันมีน้อยมันไม่ค่อยที่จะรุกหรือขึ้นไปข้างหน้าเอาง่ายๆถ้าแอดมินพูดก็เหมือนคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือว่าจากการที่ดูมาเนี่ย แดนหน้า มันไม่สามารถทำเกมรุกได้ ซึ่งต่างกับสมัยมิเฮโลเปโตวิช เขาให้3ประสานแดนหน้า เป็นนักเตะสำคัญที่สุดที่จะทำเกมรุกที่จะกดดัน เพราะฉะนั้นเมื่อคอนซาโดเรซัปโปโรเกมรุกแดนหน้าทำกันไม่ดีเนี่ย เป้าหมายต่อไปมันอาจจะเป็นสุภโชคสารชาติก็ได้ แอดมินขอพูดกันไว้แบบนี้ก่อน เพราะฉะนั้นต้องมาดูเกมหน้านั่นแหละ ที่จะไปเยือนโอมิยะอาดิจาในวันเสาร์นี้ เวลาก็เที่ยงตรง สุภโชคสารชาติจะมีชื่อหรือไม่ ถ้ามีชื่อนั้นแสดงว่าที่ผ่านมานักเตะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ ลองดูสุภโชคสารชาติลงไป ถ้าลงไปแล้วทำได้ดีเนี่ย เชื่อว่าโค้ชจะไว้ใจขึ้น เพราะว่าเป็นนักเตะเก่านักเตะซีเนียร์อยู่ เมื่อนักเตะซีเนียร์เนี่ยพวกเนี้ยพอลงไปแล้วเกมดีขึ้นเนี่ย มันต้องมองถึงจุดนี้ด้วย เพราะว่าเดกิอิวามาสะก็เจอปัญหาแบบนี้มาแล้ว พอเอานักเตะเก่าๆลงไปเกมดีขึ้นทันทีเลย เพราะฉะนั้นเคนตะคาวาอิก็ต้องมองในจุดนี้ด้วย มันก็จะทำให้โอกาสของสุภโชคสารชาติจะมีมากขึ้นแบบนี้ล่ะครับ